ตอนนี้เรากำลังจะไป
พัทยา
ต้องเบอร์นี้เลยเหรอแม่
เอออันนี้คือพอทานได้เหรอ
ตอน หมดขนาดเนี้ย
ไม่รับโอนนะ ขอเป็นเงินสดนะพี่บี
กรรมหนึ่งอย่างนะฮะหลังออกมาจากร้านอาหารนั่นก็คือการ
เสี่ยงโชค
เสี่ยงโชคนั่นเองนะฮะ
ตรงนี้กัน
อันนี้บรรยากาศด้านหน้านะฮะอันนี้ทางขึ้นที่เราจะขึ้นไป
ใช่ทางขึ้นอยู่ด้าน
กิจกรรมหนึ่งอย่างที่เรามาถึงคาเฟ่นั่นก็คือการถ่ายรูปนั่นเองนะจ๊ะ ถ่ายรูปรัวมากๆแต่คาเฟ่สวยมากเป้าหมายต่อไปเราจะไปทานข้าวที่ไหนจ๊ะ
ป้าติ๋มสาทรค่ะ
ร้านเจ๊หย่อย
ไม่ใช่เรากำลังจะไปร้านปูเป็นนะคร
ป้าติ๋มสาทัร
บ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เรากำลังจะไป
พัทยา
ต้องเบอร์นี้เลยเหรอแม่
เออ
ตอนนี้เรากำลังอยู่บนรถนะคะกำลังจะไปพัทยากับผองเพื่อนนะจ๊ะคนแรกนั่นก็คือพี่บีบี
สวัสดีค่ะ
พี่หมู พี่แจ๊ค ตอนนี้อยู่บนรถแล้วนะครับเดี๋ยวกำลังจะมุ่งหน้าไปสู่พัทยากันเดี๋ยววันนี้มาดูกันว่า one day vlog เราจะไปทำอะไรกันบ้างที่พัทยา
ไปขายเกค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่ไหนนะ จุดพักรถ
จุดพักรถ
จุดพักรถตอนนี้เราแวะพักก่อนนะจ๊ะ
โอ้ย
อย่าตีกันอย่าตีกันแดดร้อนมากตอนนี้แวะเข้าห้องน้ำซื้อขนมกาแฟกันก่อนนะครับ
แพงมาก
แดดเปรี้ยงเวอร์
นี่ก็ว่าง
ตอนนี้อยู่ที่ร้านมุมอร่อยพัทยาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อนนะจ๊ะ
ร้านยังไม่เปิด
เดี๋ยวใจเย็น
แจ๊บบอกอะไรนี่
อันนี้เที่ยงแล้วหิวข้าวแล้ว เดินแบบแอนโฟมุมอร่อย ร้านติดทะเล เราสั่งกันไปกี่เมนูนะคะ8
ตอนนี้
เมน
แปดเมูนู20แสนกว่าบาท
โอ้ย เกิน มาแล้วจ้ากับข้าวของเราใดๆ แกงไข่ปลาเรียวเซียว
เดี๋ยวก่อนเรียบร้อยขอรวบรวม
ปลากระพงทอดน้ำปลาทอดมันอะไรเนี่ย
ทอดมัน
กรุ้งทอดมันกุ้งยำมหาสมุทรช่ำ
กุ้ง
อร่อยแหละเนาะ โอ้โห
พอทานได้
โอ้พอทานได้
โอ้โหอันนี้คือพอทานได้เหรอ
หมดขนาดเนี้ย
ไม่รับโอนนะขอเป็นเงินสดนะพี่บี
เออ พอทานได้เท่ากับ กินอิ่มแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปไหนต่อพี่แจ๊ค
ไป
ว่า
วัดครับ
วัดอะไรอ่ะ
วัดไผ่ลง
<laughs> อันนั้นมันสุพรรณเนาะ
ยังไม่รู้เลย เป็นวัดสุ่มไปก่อน
วัดสุ่มเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะไปวัดไหนนะฮะ
วัดสุ่มซื้อของสุ่ม
กิจกรรมหนึ่งอย่างนะฮะหลังออกมาจากร้านอาหารนั่นก็คือการ
เสี่ยงโชค
เสี่ยงโชคนั่นเองนะฮะ ร้อนมาก อะไรอ่ะเดินค่ะเดินแบบแอนโทหน่อยค่ะ เดินแบบแอนโทเดินไงคะ
ไม่เทียบ
ไม่เทียบหมายถึงมึงอะไม่เทียบเขา ตอนนี้เรากำลังมาวัดนะครับชื่อว่า วัดอะไรนะพี่หมู
วัดพระใหญ่
วัดพระใหญ่นะครับที่พัทยา สวยมาก อ๋อตรงนี้มีทำสังฆทานด้วย
อ่า
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนไปไหว้พระกันนะฮะ
ต้องลง แน่
นัดเคยมาครั้งหนึ่งแล้วแต่ว่านานมาก
เดี๋ยวบีเดี๋ยวเราถ่ายรูปตรงนี้กัน
อันนี้บรรยากาศด้านหน้านะฮะอันนี้ทางขึ้นที่เราจะขึ้นไป
ใช่ทางขึ้นอยู่ด้านหลัง
ได้มาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปไหว้พระกัน ทำบุญเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราเดิน มาดูรอบๆวัดกันนะฮะว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปคาเฟ่กันต่อนะฮะบอกเลยว่าวันนี้คาเฟ่หลายที่เลยจ้ะ เดี๋ยวก็ดูว่าเราจะไปกันกี่คาเฟ่นะครับวันนี้
พร้อมแหละ ที่เดียว
<laughs> ตอนนี้เรามาคาเฟ่นะครับอยู่ที่คาเฟ่คลิปนะครับอยู่ถนนอะไรพี่แจ๊ค
ยากเลย
ยากเลยเหมือนกันพอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถนนอะไรอันนี้ทางเข้านะครับ ดูแบบว่า clean minimal เวอร์เวอร์ วิวสวยมาก ไปฮะเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกัน กิจกรรมหนึ่งอย่างที่เรามาถึงคาเฟ่นั่นก็คือการถ่ายรูปนั่นเองนะจ๊ะ ถ่ายรูปรัวมากๆแต่คาเฟ่สวยมากคือแบบว่า ริมทะเลเลย เครื่องดื่มมาแล้วนะฮะ สั่งเมนูอะไรไป
เบรเซอรี่อะไรกับ
ช็อกโกแลตเบอร์
ลุงลุง ลุงขายอะไรอะ ขายออกด้วยเหรอลุง สถานที่ต่อไปตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลพัทยานะจ๊ะ เรามาเดินเล่นกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะไปไหนเหมือนกัน ด้วย ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ฮิลตันนะจ๊ะ เราจะไปทำอะไรที่ฮิลตันคะ
กินยำมะม่วงค่ะ
กินยำมะม่วงที่ฮิลตันนะครับ ตอนนี้อยู่ฮิลตันพัทยา
ชั้น 16 เราต้องเปลี่ยน นะ
วิวสวยมาก
เป็น Virgin Mojito
อันสั่ง
แน่เครื่องดื่มของเรานะจ๊ะ ของพี่แจ็คสั่งอะไรเนี่ย เอาของพี่แจ็คมาดูสิ ของพี่แจ็คคือพันใช่ไหม นี่ พันสีสวยมาก อันนี้คือโมจิโตะนะฮะ สีของพี่แจ็คน่ากินเวอร์ เดี๋ยวลองชิมของตัวเองก่อนรสชาติเป็นยังไง เปรี้ยว เป้าหมายต่อไปเราจะไปทานข้าวที่ไหนจ๊ะ
ป้าติ๋มสาทรค่ะ
<laughs>
ร้านเจ๊หยอด
ไม่ใช่ เรากำลังจะไปร้านปูเป็นนะคร
ป้าติ๋มสาทัรของกุ้งเป็นแล้ว
บ เป็นมื้อเย็นสำหรับวันนี้วันนี้คือทริปกินจริง
จะขึ้นอันนี้ปะ
ใช่ใช่เดี๋ยว
ๆ เราไปกันทุก คาเฟ่ไปเดินเล่นมา
ได้ขึ้นนี้
ใช่ใช่ต้องขึ้นนี่มาลืม
โรงแรม เดี๋ยวตบท้ายด้วยมื้อเย็นด้วยร้านปูเป็นนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านปูเป็นเลยจ้า
ใครเขาอยาก
มีคนอยู่ในรถนะ มันมีคนอยู่ในรถนะ
ตอนนี้อยู่ที่ร้านปูเป็นนะคะ เรามาทานมื้อเย็นกัน บอกเลยว่าทริปนี้คือทริปกินจริงๆนะจ๊ะ
แฟนคลับบอกแดกกันทั้งวัน แดกตั้งแต่เช้ายันค่ำ
แฟนคลับ เขาบอกว่าแดดทั้งวัน
อะไรนะแม่ ขออีกรอบ
อุ้ย จากกรุงเทพจนจะกลับก็ยังทานกันจุกๆ
เมื่อกี้ไม่ใช่แบบนี้นะ
หรือเรียกง่ายๆว่าเป็นท
แถวบ้านเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเดวเดวทั้งวัน
ริปแดวค่ะ
แด้วแปลว่าอะไรแม่
เลย
แดกค่ะ
แถวบ้านเขาบอกว่าแดกค่ะ
มื้อเย็นตอนนี้เวลา2 ทุ่มเราก็ยังกินมื้อเย็นกันอยู่นะจ๊ะ
ข้างบนเดี๋ยวเขา
IF ที่ว่าจะทำไว้ 6 โมงเย็น
หยิบให้หรือว่าจะหยิบเอง
ล่มจ้ะ มาเที่ยวกับเพื่อนๆไม่ต้องว่าจะทำว่าจะหวังว่าจะทำ IF นะคะ6 โมงเย็นหลังอย่าง6
ตอนนี้คือ
โมงเย็นจะไม่กินเนี่ยจะไม่กิน
จะกินดึกกินก่อนนอน
2 ทุ่มค่ะ
อย่าเรียกว่า IF เลยค่ะ
เอาให้อินซูลินพุ่งไปเลยค่ะแม่
คือตอนนี้ง่วงแล้วเนี่ยยังไม่ได้กินเลย
งง
พี่หมูกินเสร็จพี่หมูหลับไม่ได้นะ <laughs> เอาแล้วนะพี่หมูออกมาจาก ไอ้ตรง BTS เราไปทะลุเข้าตรงพระ
ข้างหลังอะเหรอ
เออตรงพระรามสี่
แต่มื้อเย็นของเรานะครับ
แต่คงต้องลงพรุ่งนี้
จัดแน่นเวอร์
เอาส่ง AirDrop เลย
เดี๋ยวก่อนก็ได้เดี๋ยวรอไทยกัน
เดี๋ยวไปลงพรุ่งนี้เดี๋ยวเขาด่า เดี๋ยว
สั่งไปเลยพี่หมู
เดี๋ยวเขา
A few moments later.
วันนี้คืออิ่มมากสุดมากๆนะครับในการมาเที่ยวพัทยากับผองเพื่อนในวันนี้อิ่มท้องแตกเวอร์นี่แบบ3 ทุ่มนี่คือแบบเพิ่งกินมื้อเย็นเสร็จทุกคน <laughs> ก็เดี๋ยวรอชมกันคลิปหน้านะครับว่า One Day Vlog นั้นจะไปไหนกันสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง nattsuchannel ด้วยนะ
ไม่ เดี๋ยวรอจะกินอะไรอ่ะ
ยำแหนม
ยำแหนมไปอีก จุดพักรถเนี่ยนะจะซื้อยำแหนม
เออ
ดีหาย